สวัสดีค่ะ แพทย์จีนธนานันท์แสงวนิชค่ะ อาจารย์ประจำสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ แล้วก็เป็นแพทย์แผนจีนประจำอยู่ที่สถาบันของเราด้วยค่ะหัวข้ออีกหนึ่งหัวข้อที่เราจะมาพูดกันก็คือ หัวข้อคิดเช่นเด็กอาหารจากธรรมชาติสู่ห้องครัว เพื่อการเรียนรู้และสุขภาพสำหรับเด็กค่ะ หัวข้อนี้นะคะเรามีแนวคิดเริ่มต้นมาจากการเรียนรู้แล้วก็การเล่นในธรรมชาติ ในพื้นที่รอบบ้านของเด็กๆ สู่การพาเด็กๆเข้าครัวค่ะ เพื่อการสร้างสรรค์เมนูอาหารที่ได้จากธรรมชาติ ซึ่งหัวข้อนี้จะสะท้อนการใช้ชีวิต การกินอยู่ แล้วก็การรับประทานอาหารจากธรรมชาติ รวมถึงการเล่นเรียนรู้ในธรรมชาติด้วยค่ะการบรรยายในหัวข้อนี้นะคะ จะได้เชิญคุณต้นค่ะ ซึ่งเป็นผู้มีแนวคิดนะคะ ที่จะชวนเด็กๆนะคะ เรียนรู้ในพื้นที่ธรรมชาติรอบๆบ้านในร่องสวนของบ้านคุณต้นเองนะคะ ที่จะต่อยอดเพื่อการนำวัตถุดิบในธรรมชาติอาหารในธรรมชาติมาสร้างสรรค์เป็นเมนูอาหารค่ะ เพื่อการเรียนรู้ทางด้าน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์เมนูอาหาร หรือว่าการเข้าใจสุขภาพของตนเอง และการเข้าใจสุขภาพของผู้อื่น รวมไปถึงการใส่ใจด้านอารมณ์ สังคม ความรู้สึกที่มีต่อผู้อื่นด้วยค่ะ เชื่อว่าการบรรยายในหัวข้อนี้นะคะ จะไม่เพียงเป็นการบรรยายที่จะชวนเด็กๆเข้าครัว แต่จะเป็นการให้เด็กๆได้ใส่ใจสุขภาพของตนเอง แล้วก็ผู้อื่นจากการทำครัวด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ได้เกิดจากกระบวนการทำจริงของคุณต้นที่เกิดจากพื้นที่เล็กๆในสวนบ้านร่องสวนของคุณต้นนะคะ ก็จะหวังว่าจะได้นำแนวคิดนี้นะคะ ส่งต่อให้กับผู้ที่ได้ร่วมเข้าฟังบรรยายของเรารวมถึงการต่อยอดนำไปใช้ให้เหมาะสมกับครอบครัวของท่านนะคะ แล้วก็ อยากจะเชิญชวนให้เรามาสร้างเด็กๆที่เก่งดีมีสุขจากการทำครัวกันค่ะ